สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูกนกวรรณนะคะ ในคลิปที่ 15 นะคะ เรายังเรียนเรื่องการหาผลลบโดยการตั้งลบมีกระจายนะคะ นักเรียนพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูจะมาแสดงวิธีการหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจายนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ เวลานักเรียนจะตั้งลบนักเรียนก็ต้องดูที่หลักอะไรก่อนคะ ต้องดูที่หลักหน่วยก่อนใช่ไหมคะ มาดูเลยค่ะ 6 หน่วยลบด้วย 7 หน่วย ได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจึงต้องไปกระจายหลัก 10 มา 1 10 นะคะ จาก 90 จะเหลือ 80 นะคะ จาก 6 หน่วยก็จะเป็น 16 หน่วยนะคะ 16 หน่วยลบด้วย 7 หน่วยเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 9 หน่วยนะคะ ต่อไปหลัก 10 ค่ะ 80 ลบด้วย 30 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 50 ถูกต้องค่ะ ต่อไปหลักร้อยนะคะ 100 ลบด้วย 200 ได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบถูกต้องไหมคะ เราจึงต้องกระจายหลักพันไป 1,000 นะคะ จาก 5,000 จะเหลือ 4,000 นะคะ จาก 100 ได้มาจากหลักพัน 1,000 ก็จะเป็น 1,100 นะคะ หรือเราเขียน 11 ไว้นะคะนักเรียน 1,100 นะคะ หรือว่า 11 ลบด้วย 200 นะคะ หรือ 11 ลบ 2 เหลือกี่ร้อยคะนักเรียน เหลือ 900 ถูกต้องค่ะ ต่อไปหลักพันค่ะ 4,000 ลบด้วย 1,000 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 3,000 ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 2 ของเรานะคะคำตอบที่ได้ก็คือ 3,959 นะคะ อย่าลืมเขียนลูกน้ำหน้าหลักร้อยนะคะ
ถ้านักเรียนเข้าใจแล้ว อย่าลืมทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 41 ถึง 44 นะคะ ตั้งใจเรียนนะคะเด็กๆ
จากบทเรียนนะคะ เราสามารถสรุปได้ว่าการหาผลลบของจำนวน2จำนวนโดยการตั้งลบ ต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันก่อน แล้วก็จึงนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกันนะคะ โดยเริ่มจากหลักหน่วย ไปหลักสิบ ไปหลักร้อย ไปหลักพัน และหลักหมื่นตามลำดับนะคะ แต่ถ้าในหลักใดนะคะ นักเรียนตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ นักเรียนต้องกระจายจำนวน จากหลักถัดไปทางซ้ายมารวมกับตัวตั้งก่อนนะคะ แล้วจึงลบกันนะคะ แล้วถ้าจำนวนในหลักถัดไปทางซ้ายเป็น0อีก นักเรียนก็ต้องกระจายจำนวน จากหลักถัดไปทางซ้ายทีละหลักตามลำดับนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนออนไลน์เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ